ถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพ อินเทอร์เน็ตอาจจะช่วยคุณได้ แต่ข้อมูลก็อาจจะมากจนไม่รู้จะเชื่อใครดี หรือหากคุณกำลังหาข้อมูลของโรงพยาบาล ก็คงต้องไล่สำรวจแต่ละที่ เพื่อดูว่าโรงพยาบาลไหน ราคาเท่าไหร่ที่ใช่ที่สุด จะดีแค่ไหน ถ้าเรื่องยุ่งยากเหล่านี้ กลายเป็นเรื่องง่ายในเว็บเดียว ด้วยหาหมอ .com แหล่งรวมข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาล และแพทย์ที่ดีที่สุดของไทย ให้คุณค้นหาข้อมูลสุขภาพที่คุณต้องการได้ง่ายๆ โดยระบบการค้นหาลิขสิทธิ์จาก Google หรือค้นหาโรคต่างๆ โดยเริ่มต้นจากอวัยวะ ระบบ หรืออาการผิดปกติต่างๆ ในร่างกาย มั่นใจได้ด้วยบทความที่เขียนโดยแพทย์จริงๆ จากหลากหลายสาขา และยังมีแพทย์ที่พร้อมจะให้คำตอบในทุกๆคำถามของคุณที่เว็บบอร์ดของเราตลอด 24 ชั่วโมง รวมกว่า100ท่าน รวมไปถึงข้อมูลแพ็กเกจสุขภาพจากทุกโรงพยาบาลที่อัปเดตออนไลน์ ให้คุณเปรียบเทียบได้ง่ายๆ และครบถ้วน พร้อมทั้งตำแหน่งที่ตั้งและข้อมูลติดต่อของโรงพยาบาลทั่วประเทศ ให้คุณได้เตรียมพร้อมทุกครั้งก่อนออกจากบ้านไปหาหมอ เพราะเราเชื่อว่า เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องง่ายๆได้สำหรับคุณ ก่อนไปหาหมอ เปิดhaamor.com